เบ็ดหาย
โอ้ย เบ็ดไปใส่ละเชิญ โอ้โห พี่น้องพุ่นน่ะ ดึงไปพุ่นเลยครับเบ็ดอ่ะ
เออ
ปลากินเนาะบัดเนี่ย
โอ้
ฮะ ไม่ยังอ่ะ
พุ่นอะ
โอ้ย ผิดจุดพี่น้องพุ่นอ่ะ ไปเบิ่ง โอ้ย งานเข้าแล้วครับบัดนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดี
ครับ คนล่าหนูกับพรานใบครับผม
มาพ้อกันตอนเลิกโควิดแล้วครับ
หลังจากที่ว่าป่วยไปหลายมื้อนะครับเนาะ รักษาตัวไปเดือนหนึ่งครับผมนี่ มื้อนี้ว่าจะไปใส่กลับแล้วครับพี่น้อง ฝนตกครับพุ่น ฟังเสียง
ก็เลยเปลี่ยนโปรแกรม
เปลี่ยนโปรแกรม พรานใบมาใส่เบ็ดพี่ว่าซั่นก็เลยมาครับผม
เออ
วันนี้สิพาพี่น้องมาจับเขียดนะครับ พรานใบมาเก็บมาไว้ มีจัก 50 ตัวเลยพี่น้อง
จับไว้เมื่อคืนนี่
โอเคครับพี่น้อง เขียดเห็นมัน จับไว้พรานใบมาต้องเอาไปใส่ เดี๋ยวให้พรานใบไปเตรียมเบ็ดนะครับ ผมก็สิจับเขียด ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็มาฮอดหนองน้ำแล้วครับ
แต่งตัวเรียบร้อยครับ
นี่มาด <laughs> ไอ้เขาเรียกหยังก็มาดพรานใบครับมื้อนี้ พุ่น
พร้อม
พร้อม เหยื่อเขียดพร้อม นี่ครับ เขาเสียบอย่างนี้นะครับ เหยื่อเขียดครับผมนี่ นี่ครับพี่น้อง
นั่นถุงเขียดครับ
เสียบห้อย ยังไงข้างมาเลยครับผม ไปพี่น้อง ไปเบิ่งหม่องใส่ไปนี่ นี่เขียดก็ได้แล้ว ประมาณ โอ้ เกือบ 100 ตัวตัวนี่ ไป ใส่พรานใบใส่เบิ่งนะครับพี่น้องนะ วิธีการใส่เหยื่อเขียด เอาหน้าท่อเลยครับนี่ อันนี้เป็นท่อน้ำนะครับนะ ใส่ไว้ ปั๊บ นี่ครับ ให้เขียดมันจมน้ำหน่อยนึง เดี๋ยวขยาย เดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำ นี่ครับผม โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ปลามาแล้ว ครับผม ไป เหยียบหม่องใหม่ให้ยังว่าหม่องเก่าอยู่เว้ย หนูว่ะ คักคือกันนะหนูนี่ ลองเด้อพี่น้อง ฮอยหนูก็หลาย หนูท้องขาวบ่ หนูขาวหนูใหญ่บ่จาน สิได้เอากลับมาใส่มัน กวาดอย่างแปนเลยพี่น้อง เขาท่าบ่ เม็ดนี้นี่เขาท่าอยู่เนาะ พุ่นน่ะ ปลา โห ปุ๊บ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  พี่น้อง ลงปลา โอ้ย โอ้ย มันต่ำพอขึ้นจังเลย ไป หลังต่อไปครับ นี่ เอ้ย สว่างทั่วทีปเนาะ พรานใบ นี่ เหยื่อเขียดอีโม่ครับผม นี่ นี่ครับ เบิดละ เหลือสองหลังสุดท้ายครับ ครับผม พรานใบกำลังใส่เนี่ย เออ นี่เป็นตามีปลาไหลเนี่ยเนาะ โอ้ย เกาะหญ้าแล้ว พุ่น พุ่นน่ะ เอา โอ้ ขาดเบิด เป็นตามีปลาไหลเนาะนี่เนาะ ว่า เอา หลังสุดท้าย จมน้ำครับผม พอดีแล้ว ไปครับผมพี่น้อง บรรยากาศ เพิ่นเฮ็ดนากันเบิดแล้วนะครับ บัดนี้มันก็ปล่อยน้ำลงมาในร่องนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็เฮ็ดนาใหม่ครับ นี่ครับ ปลามันก็สิแล่นมารวมอยู่ในร่องนี่ครับผม บ่ต่อ เห็นบ่ เป็นไง สิไปใส่กับกับฝนตกพี่น้องเอ้ย เลยหนีมาใส่เบ็ดซ้ำ นี่ครับ โอ้ย คักเลยเนาะ เป็นไง หมานบ่หลังสุดท้าย ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันตอนยามนะครับผม เดี๋ยวพักผ่อนสัก 10 นาทีกันแล้วก็สิยามครับผม แม่นบ่พรานใบ
ตัวละ 2 โลตัวนี้
หุ่นเด้อ โอ้ย คุยอะ
บ่แม่นย่างมา
โอ้ ย่างมา ไป
นั่นตัว
พี่น้อง หลังนี้เอาจนหมูบลงไปเลยครับ โอ้โห พรานใบนั่งรถอย่างเดียวเลย <laughs> นี่เด้ โอ้โห บักใหญ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้โห พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้ บักใหญ่ เอ้า นี่ละตัวละ 2 โลพี่น้องเอ้ย <laughs> ไป โอ้โห หาพี่น้อง โอ้ ปลาค่อใหญ่อะ เด้อ โอ้ย ตีลังกาไว้มันนึงพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ ครับผม โอ้ แล้วก็เสียบเงี่ยมาโลด จับ
เอ้ย
เอา แม่นเอาเบ็ดไปแล้วติ
เบ็ดหาย
โอ้ย เบ็ดไปใส่ละท่าน โอ้โห พี่น้องพุ้นน่ะ ดึงไปพุ้นเลยครับเบ็ดอะ
เออ
ปลากินเนาะบาดเนี่ย นี่ครับ
โอ้
ฮะ ไม่ยังอ่ะ
พุ้นน่ะ
โอ้ย ผิดจุดพี่น้องพุ้นน่ะ ไปเบิ่ง โอ้ย งานเข้าแล้วครับบาดนี้ ปลามันคือดึงไปพุ้นล่ะ
โอ้
ไปมาเบิ่งดู พี่น้อง โอ้ย ตัวลายพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่ง โอ้ย โอ้ย มีดมานำเนาะ ตัดออก โอ้ ตัวลายพี่น้องเอ้ย
ไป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 
โอ้ย เดี๋ยว <laughs> พี่น้องเอ้ย งานเป็นงานเลยพี่น้องเอ้ย ปลด ปลดให้มัน เอาสิปล่อยมันไปเด้อครับพี่น้องเอ้ย ปลดเป็ดให้มัน โอ้ย หัว โอ้ย กอหัวเลยครับ จับไว้ นี่ครับ ปลดให้มัน ไป เอาปล่อยมันแล่นไปพุ่นเลย โอ้ขี้แตกครับ
ไปเด้อไป ไป
ไปพุ่นครับ แล่นไปแล้วพุ่น โอ้ย ไปทางพุ่น อย่ามาทางพี่
ตำดากแม่น
ไปหลังนี่ โอ้ย พุ่น พุ่น เพื่อนๆ เบิ่งครับ โอ้โหย ตัวกำลังส่ำด้ามมีดนะครับ โอ้โห นี่ครับผม โอ้ ดึงเก็บเบ็ดไป โอ้ โดด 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 โอ้ย พุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่ง โอ้โห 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 หาวครับว่า โอ้ เอา จัดการมัน พรานใบ โอ้โห
ตัว 3 โลตัว
เออ เอาไปก่อน ครับ บรรยากาศครับ ท่งไฮ่ท่งนาเฮาเด้อครับเด้อ นี่ครับ น้ำใส่ไว้หน้าปากท่อเลยครับผม โอ้ย ตะเว็นกำลังสิค่ำแล้วครับ หลังนี้เป็นไงพี่น้อง ก็เป็นสีโค้งๆ โอ้ พรานใบว่าจังได โอ้ เอา พี่น้อง เอาแล้วครับผม โอ้ พรานใบเบิ่งดูนี่ โอ้โห ตัวงามเติบอยู่นี่ ใครก็มูอยู่นี่ พู้นนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ พู้นน่ะ โอ้ งามเติบอยู่ เอา ขีดหนึ่ง ไป มายามเบ็ดยามมื้อคืนครับผม พรานใบจับเขียดแล้วเนี่ย มายาม โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่เติบเฮ้ย ตัวงามอยู่ครับผม อุ้ย
เฮ้ย
ว้าย อิหยังวะ โอ้ย ใบ <laughs> ขี่รถไปเลยครับ ยามเบ็ด <laughs> งออย่างเลย <laughs> นี่ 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 ตัวนี้ ติดแล้วนี่ แม่นบ่ เบิ่งดู แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดยามมื้อคืนนะครับนะ บ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง พวกคนละหนูจับเขียด โอ้ สิแม่ ว่ารุ่นนี้สิหลายเนี่ย มาดึงมา แล้วสิหลุดอีก เข้ามาเบิ่งโคกรถ นี่ครับพี่น้อง เบิ่ง เอาเบิ่งตัวนะ ว้า ไปพี่น้อง ได้ละ หลายตัวแล้วนี่ แต่มันหลุดหลายนะ มายามซ่าไปหน่อยนึง ตัวนี้ติดตาค่อยอยู่ครับนี่ มันบ่ติดตาบ่อยู่เด้ เห็นบ่ โอ้ย ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับผม หน้าพรานใบหิวข้าวบ่ <laughs> ไป หลังต่อไปครับผม ครับผมพี่น้อง สรุปผลงานแลงนี้ครับผมกับพรานใบนะครับ <laughs> พรานใบเมื่อยนอนเอแลอยู่เตียงครับผม ได้ตัวเนี่ย เก้าตัวมั้งครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวครับผม พยายาม ข้าจะไปจับเขียดอยู่พี่น้อง พยายามค่ำแล้วมันหลุดครับ มันหลุดเบิดเนาะ พอได้กินได้อยากครับผม นี่ก็พอได้แจ่วอยู่ครับเนาะ เดี๋ยวค่อยลุ้นมื้อเช้านะครับเนาะ ว่าสิเป็นจังไดครับผม เดี๋ยวสั้นไปพยายามรอบ 4 ทุ่มรอบหนึ่งครับผม แต่ว่าผมจะกลับบ้านก่อนพี่น้อง แล้วเจอกันมื้อเช้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องยามมื้อเช้าครับนี่ผลงานยามมื้อเช้าครับผมนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เท่ากันกับเมื่อคืนเลยครับผม เก้าตัว <laughs> บ่ยามมาท่านเลยครับบ่ได้ไปเบิ่งตอนยามพี่น้องเสื้อใบไปยามมาก่อนแล้วครับผม นี่ครับ มีใส่งามอยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ประมาณ4-5 ขีดได้อยู่ครับผม แล้วก็นี่ครับ ที่เป็นจังซี่ครับพี่น้อง นี่ครับปลารุ่นๆครับ โอ้บ่ได้ถ่ายตอนยามพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ขอโทษขออภัยหลายมาสวยครับผม พันใบไปยามมาก่อนแล้ว <laughs> นี่ครับผม เดี๋ยวมื้อแลงเบิ่งติดตาม คลิปดักหนูนะครับได้อพี่น้องเอ้ยจะเป็นจังไดครับเดี๋ยวลุ้นนำกันครับเมื่อคืนเห็นมัน ไหลอยู่ครับมันแล่นผ่านมาลงหน้าปลาเขามันขอนนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนแรกนะครับเด้อ เข้าไปนี่งามแล้วครับพี่น้อง เขาไล่นก สวัสดีนะครับผมพี่น้องสวัสดีผมก็พันใบลาก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ